หน้าเปิดหน่อย
ตรงไหนครับไปเลยมหาไทยใหญ่
ใหญ่ครับ
นี่ท่านรองผู้ว่า4 คนครับ
สวัสดีครับ
เอารู้จักไหมคนนี้
คนนี้โอ้
อ๋อนี่ท่านรองจักรพันธ์ท่านรองวิษณุแล้วท่านรองสารดล
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็มีแค่นี้ครับเล็กๆครับนี่ท่านที่ปรึกษาดูเรื่องน้ำ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แดงหมอ รู้จักกันไหมเนี่ยพี่โจเคยเจอมั้ง นะ
ครับ
ครับท่านมานะ อ๋อได้ครับเชิญเลยครับเรียกมาเลยครับเชิญ เขาก็ไม่ต้องดีด้วยนะเดี๋ยว
วาระ1 2 3กว่าจะไป discuss ที่ไป ให้อภิปราย 3ใช้ได้จริงเมษา ครม.ต้องเห็นชอบแล้วก็ไปทำ ไปขอความเห็นใครก็ไม่รู้ความเห็นประชาชนทำ รวบรวมรูปเล่มแล้วส่งเข้าครม.ครม.ก็กลับมาครม.แล้วก็เข้าสภา นั่งมอง ไม่มีอะไรก็ว่าไม่มี
ครับ งบใหม่ก็ยังไม่ได้ขอมีนะไม่แน่ใจนะ มีของใต้
เพราะคุณ
ต้องไปศึกษาเลยฮะ ต้องเตรียม
มีพวกท้องถิ่นมาทักผม
ผมชอบไม่ได้รับเชิญไว้แปลกอยู่อาจจะหลุดไปที่ไหน
มีพวกท้องถิ่นมาทัก
แต่อบตอบจไม่มี
อ๋อไม่มี
ทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ของพวกเราเองคณะบริหารกรุงเทพมหานครยิ่งครับที่ได้ ต้อนรับคณะของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กรุณาให้เกียรติเศรษฐกิจแล้วก็มี GDP เกือบถึง 40% ของทั้งประเทศแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเกือบยก เรื่องแรกคือหน้าที่ของกรุงเทพมหานครในพรบนะฮะก็ต้องไปเลยคือการกำกับดูแลถึงแม้เราจะมีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นการปกครององค์การส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นปภนะครับแต่ทั้งสี่ทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือผู้ที่ต้องมา
50 ท่านจาก 50 สำนักงานเขต โดยปัจจุบันท่านวิรัต มีนชัยนันท์ดำรงตำแหน่งประธานสภาอีก 437 แห่งค่ะ 91,000 มีข้าราชการกรุงเทพมหานครเป็นศูนย์กลาง มีการเพิ่มหนุนการแก้ไขปัญหาผักขององค์กรปกครองส่วนท้องไปแล้ว จะเห็นว่ากรุงเทพว่าได้กรุณากล่าวถึงประชาชนในพื้นที่ และรวมถึงปัญหาที่เราพบในทุก
กระทรวงมหาดไทยและคณะเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ได้กรุณาเดิน
หน้าที่ของกรุงเทพมหานครในพรบนะฮะก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนี้ระบุไว้ในพรบเลยแล้วก็ให้ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้กำกับดูแล กรุงเทพมหานครในการใช้งบประมาณต่างที่รัฐบาลจัดสรรมาให้เพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือการกำกับดูแลถึงแม้เราจะมีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราเองก็เป็นตามพรบเองเราเองก็จะต้องมีจุดเชื่อมโยงกับรัฐบาล
กระทรวงมหาดไทยนะครับเรา ทำงานกันอย่างเต็มที่เราพร้อมที่จะเป็นเพื่อนที่ดีของท่านนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีพร้อมจะให้ความร่วมมือทุกอย่างที่เรามีอยู่ในกระทรวงมหาดไทย ทำงานร่วมกันให้นโยบายของท่านคือก้าวได้ก้าวดีของกทมประสบ ผลสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์บรรลุเป้าหมายทุกประการเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนทุกคนที่ พำนักอาศัยอยู่ในกทมนะครับ
มีความหมายในการบำบัดทุกข์บำรุง
ใช่ พี่โจยังกินไปแล้วเลย ครับอร่อยครับ อร่อยนี่เป็นผู้กำกับเลยเนี่ย ขอบคุณครับ อร่อยเลยนะ ต้องกินเผ็ดนะ แล้วของกินเยอะ มีร้านหนึ่งผมชอบมากเลยนะ เป็นรถเข็น มันเขียนเป็นขนมครกขนมครก8ผู้ว่า แล้วอยู่หน้าเซเว่นน่ะ ครับ
กราบเรียนท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าค่ะในนามของกรุงเทพมหานครขอกราบสวัสดีและถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับท่านและคณะนะคะในโอกาสที่รับเข้าสู่ห้องรัตนโกสินทร์ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครค่ะในอันดับแรกนะคะขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์
การไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้านครหลวงองค์กรกำจัดน้ำเสียทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยคือผู้ที่ต้องมาทำงานร่วมกับกทมใน
กราบต้อนรับท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะกราบ
ไทยนะครับแล้วก็ของพวกเราเองคณะบริหารกรุงเทพมหานคร สื่อมวลชนและก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมก็นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็มีความ ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ ต้อนรับคณะของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ ก็ต้องเรียนว่ากรุงเทพมหานครเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีรูปแบบพิเศษนะครับ แล้วก็มีภารกิจในการดูแลพี่น้องประชาชน แล้วเรามีประชาชนที่ลงทะเบียนกับเราประมาณ 5 ล้านคน แต่แล้วก็มีคนถึง 10 ล้านคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครนะกรุงเทพมหานครก็เป็นเมืองที่ เป็นหลักหลายๆเรื่อง เช่นเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็มี GDP เกือบถึง 40% ของทั้งประเทศ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากที่ผ่านกรุงเทพมหานครนะครับจริงๆแล้วความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานครกับกระทรวงมหาดไทยมีความสำคัญยิ่งเลยครับผมว่ามีใน3ด้านหลักๆครับท่านรองนายก เรื่องแรกคือหน้าที่ของกรุงเทพมหานครในพรบนะฮะก็ต้องปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอันนี้ระบุไว้ในพรบเลย แล้วก็ให้ รัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้กำกับดูแลกรุงเทพมหานครในการใช้งบประมาณต่างๆที่รัฐบาลจัดสรรมาให้เพราะฉะนั้นอันแรกเลยคือการกำกับดูแลถึงแม้เราจะมีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เราเองก็ในตามพรบเองเราเองก็ยังต้องมีจุดเชื่อมโยงกับรัฐบาล งบประมาณปัจจุบันเนี่ยเราเก็บเองประมาณ 20% นะอย่างปีนี้เราเก็บได้ประมาณ 97,000 ล้านบาท เราเก็บเองประมาณ 20,000 ล้านที่เหลือก็ส่งมาจากส่วนกลางอาจจะเป็นแวตเป็นภาษีต่างๆโดยมีกระทรวงมหาดไทยเป็นโซ่ข้อสำคัญที่เชื่อมเราระหว่างกับรัฐบาลนี่ก็เป็นตัวหนึ่งถ้าเกิดเรามีความสัมพันธ์ที่ดีเข้าใจการทำงานกันมันก็จะราบรื่นมากขึ้น ประเด็นที่สองคือกรุงเทพมหานครเองก็มีการ ได้รับบริการจากหลายหน่วยงานของทางมหาดไทยนะไม่ว่าเป็นกรมการปกครองกรมการส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกำกับดูแลโดยตรงของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็มีความจำเป็นเพราะว่าไม่ว่าจะน้ำท่วมอากาศเสียการจราจรเนี่ยไม่มีรู้จักว่าเขตแดนจังหวัดอยู่ที่ไหน นั้นคนก็จะเดินทางผ่านไปผ่านมาขยะน้ำเสียอากาศพิษก็จะข้ามไปข้ามมาน้ำท่วมนั้นการบูรณาการระหว่าง6จังหวัดกับกรุงเทพมหานครก็เป็นเรื่องสำคัญครับผมว่าก็วันนี้ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีครับที่ท่าน รองนายกและท่านรัฐมนตรีมหาดไทยกรุณาให้เกียรติมาตรวจเยี่ยมแล้วผมคิดว่าหวังว่าการทำงานเราก็คงจะไร้รอยต่อนะครับแล้วก็สามารถ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนได้อย่างเต็มที่ครับดังสมดังนโยบายของรัฐบาลครับขอบพระคุณครับ
กราบขอบพระคุณท่าน
สายสาธารณูปโภคของการไฟฟ้านครหลวง ภารกิจการจัดการน้ำเสีย ภารกิจการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามโครงการบริหารจัดการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ภารกิจจราจร ด้านเศรษฐกิจ ด้านการท่องเที่ยว ปัญหา PM 2.5 เรื่องของการนำสายสื่อสารลงดิน และจากการที่ ท่านผู้ว่าได้กรุณา